ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้านภาษาไทย เพื่อยกผลสัมฤทธิ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสูงขึ้น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนบ้านโผลง โดยใช้กิจกรรมลับสมองประลองภาษา Good Morning Smart Brain สภาพปัญหา นักเรียนและผู้ปกครองใช้ภาษามลายูท้องถิ่นในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน คุณครูใช้ภาษาถิ่นแทนภาษาไทยในการสื่อสารกับนักเรียนเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว วิธีการดำเนินการ ใช้ชุดฝึกทักษะด้านภาษาไทย คำพื้นฐาน โดยใช้กิจกรรมลับสมองประลองภาษา Good Morning Smart Brain โดยใช้ สี่ ขั้นตอนสู่ความสำเร็จของ พี ดี ซี เอ ดังนี้ P Plan ระบุและวิเคราะห์ปัญหา ประชุมชี้แจง วางแผนการดำเนินการพัฒนาการอ่าน การเขียนภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ปัญหาสำคัญที่ทำให้นักเรียนมีปัญหาด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย สอง ทรัพยากรที่ต้องการในการพัฒนาด้านการอ่านการเขียน สาม ทรัพยากรที่มีอยู่ตอนนี้ สี่ อะไรคือทางออกที่ดีที่สุดของการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่ ห้า การพัฒนาการอ่านเขียนสำเร็จด้วยเงื่อนไขอะไรบ้าง และ หก อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงที่โรงเรียนต้องการ ที ดู พัฒนาทางออกและดำเนินการตามแผน โรงเรียนได้กำหนดเล่มชุดฝึกทักษะด้านภาษาไทยบัญชีคำพื้นฐาน และกิจกรรมลับสมองประลองภาษา Good Morning Smart Brain กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยใช้ หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ฝึกอ่านทุกวันในชั่วโมงโฮมรูม โดยใช้เล่มชุดฝึกทักษะด้านภาษาไทย คำพื้นฐานสื่ออื่นๆ เพิ่มเติม นิทาน คำ และอักษรไทย ขั้นที่ สอง ฝึกอ่านควบคู่กับการเขียน โดยใช้เล่มชุดฝึกทักษะด้านภาษาไทย ขั้นที่ สาม การฝึกคัดลายมือ นอกจากทำให้ลายมือสวยงามแล้ว ยังเป็นการช่วยจดจำรูปคำต่างๆ ได้มากขึ้น ขั้นที่ สี่ การวาดรูปประกอบคำ คิดด้วยความสร้างสรรค์และสนุกไปกับงาน โดยมีการจำแนกคำออกมาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจการผสมคำมากขึ้น ขั้นที่ ห้า การนำคำมาแต่งประโยคสื่อสารรูปหรือเหตุการณ์จริง เช่น ใครทำอะไร ใครทำอะไรกับใครที่ไหน ขั้นที่ หก การเขียนคำจากภาพวาด โดยให้นักเรียนมีอิสระตามความคิดของนักเรียนเอง โดยกระบวนการ หก ขั้นนี้เด็กๆจะต้องผ่านไปทีละขั้น โดยมีคุณครูและนักเรียนอาสาคอยช่วยกัน และเมื่อครบ หก ขั้นตอนแล้ว ก็เริ่มสอนขั้นที่ หนึ่งถึงหก ใหม่ ขยับยากขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย ทำอย่างนี้ทำให้เห็นผลงานที่ออกมาเห็นเด็กมีความภูมิใจในตนเอง เพราะการอ่านออกเขียนได้ กระบวนการ หก ขั้น นอกจากจะทำให้เด็กนักเรียนอ่านออกเขียนได้อย่างได้ผลแล้ว ยังทำให้นักเรียนได้ฝึกตนเอง ในเรื่องระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความขยัน ความภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง กว่าจะจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เชื่อว่านักเรียนจะมีความสมบูรณ์ทั้งทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ติดตัวแบบถาวร คุณครูวิเคราะห์การจัดกิจกรรมว่าควรปรับเปลี่ยนพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างไรที่เหมาะสมกับนักเรียน หรือไม่ตลอดจนคิดวิธีการวัดและประเมินผลจากการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การวัดและประเมินผลหลังจากจัดกิจกรรมโดยสังเกตจากการอ่านเป็นกลุ่มและรายบุคคล และมีการเขียนคำ สอง มีการทดสอบการอ่านการเขียนเดือนละหนึ่งครั้ง ตามชุดฝึกที่คุณครูเตรียมการ C เช็ค ประเมินและสรุปผลวิเคราะห์การจัดกิจกรรมความต้องการ ในส่วนที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ มีการประชุมของงานบริหารวิชาการ และคุณครูผู้สอนเพื่อนำข้อมูลวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา แล้วดำเนินการใหม่จนกว่าประสบความสำเร็จ A Act ปรับปรุงแก้ไขและการวางแผนใหม่ต่อไป หากปฏิบัติแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีก็สามารถเป็นตัวอย่าง และนำไปใช้กับนักเรียนชั้นอื่นๆ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงระดับโรงเรียน และโรงเรียนได้เพิ่มกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อสร้างภาษาไทยอีกรูปแบบหนึ่งในการจัดกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา กิจกรรมต้นน้ำหลังบ้านฉัน นักเรียนก็ได้ไปเดินเที่ยวชมที่น้ำตกฉัตรวาริน และได้ทำกิจกรรม ได้ทำหน้าต่างใบไม้ วาดภาพตามจินตนาการ และบรรยายภาพ กิจกรรมขนมไทยบัวลอยสามสี ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ วัสดุอุปกรณ์ เล่าวิธีการทำพร้อมนำเสนอผลงานผ่านคลิปวิดีโอ
ขั้นตอนแรกเตรียมอุปกรณ์หนึ่งหม้อสองจวัดสี่ถาด
การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติจากใบเพกา นักเรียนได้รู้จักต้นไม้ วัสดุอุปกรณ์ เล่าวิธีการทำพร้อมนำเสนอผลงานตนเอง กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ นักเรียนได้ฝึกขายออกแบบร้าน นำเสนอสะท้อนความคิดจากการขายสินค้าต้นทุนผลผลิต ผ่านคลิปวิดีโอ ซึ่งทุกกิจกรรมที่กล่าวมานั้น นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านภาษาไทยผ่านกระบวนการปฏิบัติจริง การทำงานเป็นกลุ่ม การทำงานอย่างเป็นระบบ ซึ่งได้พัฒนาแบบบูรณาการเพื่อให้นักเรียนพัฒนาด้านภาษาไทยต่อไปในวันข้างหน้า
ว่าทั้งหมดนี้เพื่อนๆจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอปิดการนำเสนอ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ